สวัสดีจ้ะพี่น้อง ป้าควรสิพาพี่น้องมาเบิง วิธีทำให้บักฮุง ต้นเตี้ยเนาะค่ะพี่น้อง วิธีทำให้บักฮุงบักฮุงต้นเตี้ยนี่ ให้ต้นมันเตี้ยติดดิน ถ้าเบิงผลงานเด้อพี่น้องถ้าติดตามตอนต่อไป ของอบตเขียวเพิ่นเห็ดไว้เนาะค่ะเนาะป้าควรมาเห็น
บัก
ก็เลยถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิงนี่
ขาว ยกอักละ
ทำให้มะละกอต้นเตี้ยเพิ่นว่า นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ต้องงอลง
นี่ เพิ่นกำลังจอดอก ไอ้สิจอดอกอะไรได้นี่
นะ
นี่
นี่นะ
อืมนั่นนั่นนั่นตุ้มตุ้มออกมาแล้วนั่น
โอ้ยยังสิเป็นอยู่
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ต้นของเพิ่นเนาะ เพิ่นเห็นของเพิ่นอันนี้คือเพิ่นทดลอง ทดลองทำให้มะละกอต้นเตี้ยเพิ่นว่านี่ เพิ่นกะไก่สิออกดอกแล้วได้นี่เห็นบ่พี่น้อง เออนี่
ถ้าได้รู้เพื่องามใช่ปะ
นี่บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดจังสีของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบ็ดเบ็ดต้นบักฮุงลง ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง
ท่านได้ฮอตนะ
นี่ จากเงามันนี่ แล้วก็เนึ่งไปไว้ เนึ่งไปไว้แล้วก็ปักลักมัดไว้นี่มันก็เงยข้อขึ้น เงยข้อขึ้นประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้คือวิธีการของเพิ่นเพิ่นเห็ดเนาะ เดี๋ยวป้าควรกะสีมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง วิธีทำให้มะละกอต้นเตี้ยเพิ่นว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นแบบใดบักฮุงต้นนี้เนาะค่ะพี่น้อง